สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะสวัสดีครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์หน่อยคุณพี่จ๋าคืนนี้คืนหมาหอนนะครับผมที่เฮียตีตั้งชื่อคืนนี้ก็คือคุณพี่ครับปกติแล้วเนี่ยหวยรัฐบาลไทยเฮียตีนั้นเข้าบ่อยๆได้ ต้องกราบบารมีปู่ไข่นะครับจริงๆเลยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วคุณพี่จ๋าวันนี้เฮียตีขอคนละหนึ่งแชร์คุณพี่ครับเฮียตีขอห้าร้อยแชร์คุณพี่จ๋าใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยเฮียด้วยใครที่มีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซให้เฮียด้วยครับนะเรามาร่วมสาธุคุณพี่จ๋านะครับคืนนี้เนี่ยเฮียตีคนรักหวยจะปล่อยหวยใบแดงหวยรัฐบาลใบแดงงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับลาวีด้วยครับถ้าอยากได้เดี๋ยวเฮียจัดให้นะครับผมคุณพี่จ๋าเรามาร่วมกันครับคุณพี่ครับใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยให้เฮียด้วยใครมีหน้าเฟซคืนนี้แชร์ลงหน้าเฟซให้เฮียด้วยคุณพี่จ๋าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยคุณพี่ครับเรามาร่วมพิมพ์คำว่าสาธุรวยกันครับเฮียตีคนรักหวยจะจุดกำยานขอเลขนะคุณพี่นะจะจุดกำยานขอเลขจากปู่ไข่นะคุณพี่นะนะครับ รวยจุกๆเลยครับวันนี้ฮานอยก็แตกกันเหมือนเดิมเลยนะฮานอยก็รวยกันเหมือนเดิมนะคุณพี่นะฮานอยก็รวยกันเหมือนเดิมนะคุณพี่นะนะครับอ่ะงวดนี้นะรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมมาคุณพี่ร่วมกันพิมพ์คำว่าสาธุรวยครับร่วมกันพิมพ์คำว่าสาธุรวยครับร่วมกันพิมพ์คำว่าสาธุรวยครับคุณพี่ครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซด้วยครับ อ่ะมาครับผม มาครับมาครับมาครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมาระไข่เจดีจมหาเถโรราภะราภาภวันตุเมวันนี้ขอบุญบารมีจากปู่ไข่อันศักดิ์สิทธิ์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชลูกศิษย์ลูกหาวันนี้จะมาขอโชคขอลาภจาก ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีวันนี้จงประทานพรเลขมงคลให้ลูกด้วยขอให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ลูกได้เลขมงคลตรงนี้ไปแล้วให้ลูกนั้นมีโชคมีลาภมีกินมีใช้ พรุ่งนี้ยังไงก็ช่างถ้าลูกถูกหวยจะไปทำบุญให้ผู้ถ้าลูกถูกหวยถูกเลขคืนนี้พรุ่งนี้วันที่สิบหกธันวาคมเลขรัฐบาลไทยถ้าลูกถูกหวยจะขึ้นน้ำแดงให้เลยนะครับนะร่วมกันพิมพ์คำว่าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากมิจ๋านะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยคุณมิจ๋านะครับรัฐบาลไทยงวดนี้คุณมี่ครับใครรอใบแดงนะครับใครรอใบแดงคืนนี้นะคืนนี้ก็มาถึงจนได้คุณพี่จ๋านะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนรอหวยใบแดงรัฐบาลเฮียตีเยอะมากเลยคุณพี่ครับกล่าวปรบมือหน่อยเร็ว คุณพี่จ๋าเฮียตีแม่นไหมอ่ะถามพี่น้องคนรักหวยตรงนี้ครับ เฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงไหมครับหรือว่าเพิ่งจะมาแม่นใครที่คิดว่าเฮียตีแม่นคุณพี่จ๋าขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ใครที่บอกว่าเฮียตีไม่แม่นคุณพี่พิมพ์หน้าไลฟ์สดได้เลยครับว่าเฮียตีไม่แม่นนะคุณพี่จ๋าใครที่ติดตามมานานจะรู้จักกันดีครับเฮียตีคนรักหวยครับถ้าไม่แม่นพิมพ์บอกเฮียตีมาได้เลยว่าไม่แม่นนะครับถ้าไม่แม่นพิมพ์บอกเฮียตีมาได้เลยว่าไม่แม่นคุณพี่จ๋านะครับถ้าแม่นขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ครับนะคุณพี่ครับ สาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยจากคุณมิจ๋าสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยนะเรามาเช็คความพร้อมกันหน่อยซิว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ย นะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสาธุแปดสี่หกได้มาห้าใบ รัฐบาลงวดนี้คุณพี่จ๋านะครับเฮียตีคนรักหวยเนี่ยขอถามพ่อแม่พี่น้องนะครับคนที่ติดตามเฮียตีมานานจะรู้จักกันดีคนที่ติดตามเฮียตีมานานจะรู้จักกันดีคุณพี่ครับเฮียตีคนรักหวยตัวจริงเสียงจริงคุณพี่จ๋านะไม่ต้องพูดชื่อศักดินาอะไรมากมายนะครับเฮียตีคนรักหวยคุณพี่ครับถ้าใครไม่เชื่อว่าเฮียตีแม่นหวยรัฐบาลคุณพี่ไปดูได้เลยครับนะไปดูได้เลยเนี่ยคุณพี่จ๋าไปดูได้เลยครับนี่ฮะต้องตามครับนะต้องตามครับออกรายการสมาคมหวยแม่นๆแล้วคุณพี่จ๋าไปออก YouTube แล้วครับนี่ฮะหวยรัฐบาลไทยครับงวดก่อนนู้นเลยคุณพี่ครับดูประวัติกันเลยฮะสี่หกนี่ฮะเฮียก็ให้มาแล้วเจ็ดเก้าเฮียก็ให้มาแล้วคุณพี่จ๋าใบแดงแตกทั้งนั้นเลยนะครับใบแดงเฮียมาแค่สี่หางคุณพี่จ๋าใบแดงเฮียมาแค่สี่หางนะครับใครอยากได้คุณพี่ครับวันนี้ขอห้าร้อยแชร์คุณพี่จ๋าใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยเฮียด้วยใครที่มีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซให้เฮียด้วยนะครับนะวันนี้กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้เฮียตีคนรักหวยนะครับกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้เฮียตีคุณพี่จ๋าน่ารักมากนะครับนะกราบขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับเมื่อเย็นนี้เมื่อเย็นนี้เมื่อเย็นนี้คุณพี่จ๋าหวยฮานอยนะครับตอนนี้เนี่ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดแชร์คุณพี่จ๋าวันนี้เอาเลิกเอาชัยกันหน่อย วันนี้เอาเลิกเอาชัยกันคุณพี่จ๋าสาธุรวยขอห้าร้อยแชร์คุณพี่ครับทำให้เฮียได้ไหม หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย คนตรงนี้เฮียตีขอห้าร้อยแชร์คุณพี่จ๋าทำให้เฮียได้ไหมนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับคนรักหวยเรานะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเลยคุณพี่จ๋านะครับเฮียตีขอห้าร้อยแชร์ใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซใครมีกลุ่มหวยแชร์ลงกลุ่มหวยได้เลยกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนทุกท่านจ้า เอาง่ายๆเอาง่ายๆเมื่อเย็นนี้ใครรวยส่งเสียงหน่อยจ้า ฮานอยสามนอยเย็นเมื่อเย็นนี้ใครรวยขอเสียงหน่อยจ้าขอเสียงพ่อแม่พี่น้องที่ถูกหวยฮานอยเมื่อเย็นที่ผ่านมานี้หน่อยครับนะคุณพี่จ๋าขอเสียงคนรักหวยที่ถูกหวยเมื่อเย็นนี้หน่อยนะครับสำหรับฮานอยสามนอยเย็นที่ผ่านมาคุณพี่จ๋าไหนใครรวยขอเสียงหน่อยเร็ว กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่มาคอมเมนต์ร่วมกันคุณพี่จ๋าเฮียบอกแล้วเฮียตีไม่ได้ อุปโลกอุปมาอุปไมยขึ้นมาเองว่าเฮียตีเนี่ยแม่นอย่างงู้นอย่างนี้ถามคนดูเอาละกันครับนะถามคนดูเอาละกันคุณพี่จ๋าถามคนดูเอาละกันว่านะครับว่าเฮียตีคนรักหวยเนี่ยแม่นจริงหรือเปล่าสายใบแดงวันนี้คุณพี่จ๋าไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาทีตรงนี้เดี๋ยวเฮียจะให้ทุกคนนั้นได้แคปสายด่วนใบแดงนะครับไม่ใช่เรียกสายด่วนไม่ได้เรียกว่าหวยใบแดงรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้คุณพี่ครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เฮียด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เฮียด้วยคุณพี่จ๋ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับนะวันนี้เนี่ยคืนหมาหอนวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับเฮียตีคนรักหวยไม่รู้จะมอบอะไรให้คุณพี่จ๋าแต่เฮียขอคำสัญญาหนึ่งคำได้ไหมเฮียตีคนรักหวยขอคำสัญญาหนึ่งคำจากพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คนดูตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คนดูตรงนี้นะครับคุณมี่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คนดูตรงนี้คุณพี่จ๋าฮิว ได้ร้อยคูณร้อยค่ะเฮียเออคุณอ้อม สะใจเหลือเกินครับฮานอยเมื่อเย็นนี้ครับแตกหนักแตกจริงนะล่อกันไปกันคนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับดีใจด้วยคุณมิจ๋าคุณถูกหวยคุณได้เลขผมก็ดีใจใครถูกหวยถูกเลขผมก็ดีใจนะครับผมเฮียตีคนรักหวยเนี่ย
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
ใจอยู่แล้วครับนะอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยถูกกันทั่วหน้าแน่นอนนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยถูกกันทั่วหน้าแน่นอนคุณพี่จ๋าเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูกันซิว่าหลั่งไหลน้ำใจจากพี่น้องเนี่ยคนรักหวยของเฮียเนี่ยนะครับนะกดแชร์ให้เฮียหรือเปล่านะครับกดแชร์ให้เฮียหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูหน่อยครับเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะนะครับตอนนี้หกร้อยแชร์โอ้โหซึ้งน้ำใจมากครับซึ้งในน้ำใจพี่น้องคนรักหวยจริงๆฮะซึ้งในน้ำใจคนรักหวยจริงๆครับคุณพี่ครับนะกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านค่ะนะครับนอยได้ยี่สิบบาทเออนะคุณพี่นะนะครับ อ่าคุณมี่ครับใครเข้ามาแล้วเจ็ดหกสิบบาทสองเจ็ดสิบบาทหนึ่งเก้าอีกสิบบาทรวยจุกๆไปจ้า นี่แค่ฮานอยยังแม่นขนาดนี้แล้วรัฐบาลไทยจะแม่นขนาดไหนครับคุณมี่ครับนะครับผมคุณมี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย คนดูตรงนี้นะครับเฮียตีคนรักหวยเนี่ยก่อนที่เลขกำยานจะออกก่อนที่เลขกำยานจะออกคุณมี่จ๋าเฮียตีคนรักหวยขอคำมั่นสัญญาจากพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยหนึ่งข้อได้ไหมพรุ่งนี้วันหวยออกรัฐบาลไทยนะครับนะวันที่สิบหกธันวาคมหกสามพรุ่งนี้คุณมี่จ๋า หนึ่งพันหกร้อย คนดูตรงนี้เฮียตีคนรักหวยนะพรุ่งนี้วันอะไรครับนะพรุ่งนี้วันพุธคุณมี่จ๋าใครอยากรับทรัพย์พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีม่วงนะครับใส่เสื้อสีส้มและใส่เสื้อสีขาวนะครับผมพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีม่วงใส่เสื้อสีส้มและใส่เสื้อสีขาวคุณมี่จ๋าถ้าพรุ่งนี้ใครถูกเลขสามตัวตรงจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมใครถูกเลขสองตัวตรงจากรัฐบาลไทยคุณมิจ๋าพรุ่งนี้ถ้าถูกสองตัวถ้าถูกสามตัวถ้าเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าใครถูกหวยรัฐบาลไทยพรุ่งนี้เฮียตีคนรักหวยขอสักหนึ่งอย่างได้ไหมทำให้เฮียได้ไหมคอมเมนต์บอกเฮียหน่อยได้ไหมนะครับสัญญากับเฮียตีหน่อยได้ไหมคุณมิจ๋าสัญญากับเฮียตีได้ไหมว่า ทุกคนพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยของเฮียทุกคนนั้นถ้าถูกหวยในวันพรุ่งนี้แล้วตื่นเช้ามาเช้าวันที่สิบเจ็ดคุณพี่จ๋าจะตื่นลุกไปทำบุญใส่บาตรคุณพี่ครับนะแผ่บุญบารมีให้ปู่ไข่ถ้าให้ไอ้ไข่วัดเจดีนะครับให้ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเลยอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณพี่จ๋าถ้าเกิดว่าคุณถูกเลขในวันพรุ่งนี้หวยรัฐบาลไทยเฮียตีขอคนละหนึ่งอย่างจากพี่น้องคนรักหวยครับนะเฮียตีขอให้ทุกคนนั้นไปทำบุญลุกตื่นไปทำบุญตักบาตรทำบุญทำทานนะครับและให้ แผ่บุญส่วนกุศลบุญบารมีให้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ทำได้ไหมใครที่ทำได้พิมพ์คำว่าได้มาเลยครับ ใครที่ทำได้พิมพ์คำว่าได้มาเลยครับคุณมี่ครับนะคุณมี่จ๋าพิมพ์คำว่าได้มาเลยเลขออกอะไรครับยังครับยังไม่ได้ให้ใบแดงฮะเดี๋ยวรอเลขกำยานสักครู่หนึ่งคุณมี่จ๋ารอเลขกำยานสักครู่หนึ่งนะครับใครทำได้พิมพ์คำว่าได้มาเลยครับใครสัญญากับเฮียตีใครสัญญากับปู่ไข่แล้วว่าพรุ่งนี้ถ้าถูกหวยรัฐบาลไทยไม่ว่าจะสองตัวไม่ว่าจะสามตัวจะถูกมากถูกน้อยจะตื่นลุกไปทำบุญกันนะจะไปใส่บาตรกันจะไปทำทานกันนะครับเช้าวันที่สิบเจ็ดและจะอุทิศบนบุญกุศลนะครับบารมีเนี่ยให้กับปู่ไข่ด้วยนะครับใครที่ทำได้นะครับขอคำว่าได้ค่ะได้ครับสัญญาค่ะสัญญาครับแค่นี้พอเลยนะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านนะจ๊ะคุณมี่ครับต้องบอกแบบนี้เลยว่า การที่เราทำบุญนั้นเฮียตีไม่ได้ได้บุญบารมีตรงนี้กับคุณเลยเฮียแค่เป็นสะพานบุญบอกต่อเท่านั้นเองนะครับการที่เราเสี่ยงโชคการที่เราเสี่ยงบุญแบบนี้เนี่ยคุณมิจ๋าถามว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเราได้มาก็ควรที่จะเสียมันไปในทางดีอย่าให้มันมาร้อนไปร้อนนะคุณพี่นะนะครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่กดแชร์ให้เฮียที่กดไลค์ให้เฮียคุณพี่จ๋าน่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเฮียก็เลยมาจุดกำยานเพื่อเป็นการตอบแทนสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยนะครับอีกสักรอบหนึ่งนะเฮียก็ได้มา รวบรวมเลขนะครับใส่ไปในใบแดงให้ใบแดงรัฐบาลวันนี้จะมีเฉพาะตัวที่เน้นงวดนี้เท่านั้นฟังให้ดีนะครับหวยใบแดงรัฐบาลงวดนี้จะมีแค่ตัวเน้นเท่านั้นนะครับผมเลขตัวเด่นคุณพี่จ๋ามีแค่สี่หางสำหรับหวยใบแดงรัฐบาลไทยเฮียตีไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเฮียตีไปดูนะครับจากสถิตินะครับจากเลขคุณพี่จ๋าไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลเลขปู่ไข่หรือจะเป็นเลขนะครับที่ ได้มานะครับจากวงในอะไรยังไงอย่างนี้เฮียก็นำมาไว้ให้รวบรวมไว้ให้แล้ววันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะครับขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะครับผมสาธุรวยสาธุรวยสาธุรวยครับ คุณพี่ครับเฮียตีคนรักหวยบอกไว้อย่างนี้เลยว่าเฮียตีไม่ขอเก็บเงินใครแม้แต่บาทเดียวไม่ว่าคุณนั้นจะอยู่ที่ไหนอยู่ส่วนไหนของประเทศอยู่สปป.ลาวอยู่เกาหลีอยู่ออสเตรเลียอยู่สวีเดนหรืออยู่ที่ไหนของโลกคุณพี่จ๋าถ้าดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับจำไว้เลยว่าเพจเฮียตีคนรักหวยไม่เคยเก็บเงินใครแม้แต่บาทเดียวไม่เคยเก็บเงินใครแม้แต่บาทเดียวคุณพี่จ๋านะครับมีแต่ให้มีแต่แบกมีแต่แจกมีแต่แบ่งปันบางคนถูกหวยเป็นแสนบางคนถูกหวยห้าหมื่นบางคนถูกหวยเยอะนะครับแต่เฮียก็ไม่เคยเก็บเงินถามว่าเฮียมาพูดทำไมเฮียมาพูดทำไมครับที่เฮียมาพูดอย่างนี้ไม่ใช่เพราะว่าเฮียจะมารำลึกบุญคุณจากพี่น้องนะแต่เฮียอยากจะบอกไว้ว่าวัตถุประสงค์นะครับของเฮียตีวัตถุประสงค์ความตั้งจิตตั้งใจของเฮียตีนั้นคืออยากจะแจกเลขให้พี่น้องนั้นได้ถูกเลขนะครับบอกแนวทางการปฏิบัติบอกแนวทางฮวงจุ้ยดีๆบวกบอกวิธีการรับเงินนะครับบอกวิธีการรับเงินบอกฮวงจุ้ยดีๆคุณพี่จ๋าบอกหลายๆอย่างนะครับบอกหลายๆอย่างคุณพี่ครับนะคุณพี่นะไม่ว่าจากการหากินไม่ว่าจากการทำบุญไม่ว่าจากการฮวงจุ้ยการรับเงินสีประจำวันเกิดหรือว่าดวงใครดวงเป็นยังไงนะครับเฮียขอแนะนำเพราะเฮียตีคนรักหวยเนี่ยคุณพี่จ๋าจริงๆแล้วเนี่ยเฮียก็ไม่ได้เล่นเลขอะไรขนาดนั้นแต่เฮียเป็นคนที่คำนวณตัวเลขครับไม่ว่าจะเป็น ดวงวาสนาไม่ว่าจะเป็นดวงการเงินตัวเลขทั้งหมดเฮียสามารถคำนวณได้นะครับเฮียเรียนศาสตร์ดาราศาสตร์และตัวเลขมานะครับเฮียก็เลยมาคำนวณเลขให้พี่น้องคนรักหวยทุกวันนะครับผมคุณพี่จ๋าเฮียตีเนี่ยไม่เคยขออะไรจากพี่น้องคนรักหวยเลยเวลาถูกหนักๆเวลาถูกเยอะๆเฮียไม่เคยเก็บเงินเฮียตีคนรักหวยต้องการแค่สิ่งเดียวครับคำว่าขอบคุณแค่นั้นคำเดียวจริงๆนะครับสำหรับเฮียตีคนรักหวยนะฮะ อ่า เห็นไหมคุณพี่จ๋าเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้ยไม่ต้องเมื่อวานหรอกเมื่อเย็นเนี่ยฮะนะครับเจ็ดหกก็แตก สองเจ็ดก็แตก โอ้โหฮานอยรวยไม่หวัดไม่ไหวจริงๆฮะนะครับขอให้มีเงินมีทองขอให้ถูกเลขขอให้ถูกเลขมงคลนะครับแล้วมีเงินกลับบ้านต่างจังหวัดกันนะในงวดนี้นะคุณพี่นะขอให้มีเงินกลับบ้านต่างจังหวัดกันนะครับคุณพี่ครับนะครับคุณพี่จ๋าวันนี้คุณพี่ครับใครอยากมีโชคใครอยากเสี่ยงดวงนะครับเฮียขอพูดกลางไลฟ์สดตรงนี้เลยว่าเฮียตีคนรักหวยขอพูดกลางไลฟ์สดตรงนี้เลยว่าคุณพี่จ๋าไม่ว่าพรุ่งนี้นะครับจะออกเลขกำยานหรือจะออกเลขลอตเตอรี่เฮียตีหรือจะออกใบแดงเฮียตีคุณพี่ครับขอให้คุณมีโชคนะครับและอย่างใดอย่างหนึ่งคุณพี่ครับเฮียตีขอแนะนำฮวงจุ้ยการรับเงินอย่างหนึ่งก็คือคุณพี่จ๋าใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดเฮียวันนี้ สองพัน กว่าคนดูตรงนี้นะครับคุณพี่ครับเฮียแนะนำให้นะจะเชื่อหรือไม่เชื่อโปรดว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเฮียตีคนรักหวยจะแนะนำเสมอว่าคุณพี่จ๋าโปรดระวังนะครับเพจปลอมนะครับโปรดระวังเพจปลอมนะครับโปรดระวังคนที่เขามาหลอกมาโกงหวังผลประโยชน์จากพี่น้องคนรักหวยของเฮียด้วยนะครับโปรดระวังด้วยคุณพี่จ๋านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเพจเฮียเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยเฮียก็เลยคุณพี่ครับเฮียก็เลยมาปักลิงก์ไว้ให้สำหรับที่ซื้อนะอันนี้เป็นลิงก์ที่ซื้อนะคุณพี่นะ ไม่รู้แหละไม่รู้เฮียไม่รู้ว่าจะมีคนเชื่อเฮียไหมนะครับเฮียไม่รู้ว่าจะมีคนเชื่อเฮียไหมแต่เฮียมาแนะนำไว้ให้นะครับสำหรับฮวงจุ้ยการรับเงินฮวงจุ้ยการรับโชคคุณพี่จ๋าวันนี้ใครอยากจะซื้อเลขรัฐบาลไทยนะครับงวดรัฐบาลไทยประจำวันที่สิบหกธันวาคมคุณพี่จ๋าเฮียแนะนำเลยครับบ้านวันมีโชคนะคุณพี่นะวันนี้เราจะไปมีโชคพรุ่งนี้เราจะมีโชคคุณพี่จ๋าไหนๆถ้าเฮียตีจะซื้อแล้วเฮียตีถูกคุณพี่ก็ต้องถูกถ้าคุณพี่ถูกเฮียก็ต้องถูกนะครับเฮียไม่ขอค่าน้ำชาไม่ขอค่าอินเทอร์เน็ตไม่ขอค่าโทรศัพท์ไม่ขอค่าอะไรเลยสักค่าเดียวนะครับเฮียขอแค่อย่างเดียวคำว่าขอบคุณแค่นั้นจริงๆครับนะงวดนี้ชอบชุดนี้ครับสี่ หก เจ็ด สาม สี่ เจ็ดถูกครับ วันนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ช่างคุณมิจ๋าปู่ไข่ท่านจะให้เลขยังไงก็ช่างตัดเล่นนะตัดเล่นนะเพราะงวดนี้เฮียเด่นหกไว้นะงวดนี้เฮียเด่นหกไว้นะคุณพี่นะอ่าคุณพี่จ๋าอยากถูกหวยเลขเฮียจังครับแต่ก็ไม่เคยถูกเลยครับคุณพี่ครับคุณเกียรติศักดิ์โพพุลนะครับโพบุญคุณพี่จ๋านะครับบางคนถูกทุกวันบางคนไม่ถูกเลยบางคนถูกบ้างไม่ถูกบ้างอันนี้แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะครับแต่แบบนี้เฮียบอกได้เลยว่าถึงคุณมาติดตามเฮียก็ไม่เคยที่ทอดทิ้งพวกคุณแน่นอนเฮียมาไลฟ์สดให้คุณทุกวันคุณอยากได้เลขอะไร คุณอยากได้แนวทางแบบไหนเฮียก็ไปหามาให้นะครับเฮียตี๋คนรักหวยเป็นแบบนี้นะครับใครที่กดลิงก์ด้านล่างไม่ได้เดี๋ยวทักมาขอผมนะคุณพี่นะแล้วอย่าลืมนะครับระวังเพจปลอมไว้ด้วยนะตอนนี้เนี่ยเพจปลอมกำลังระบาดนะคุณพี่นะ พร้อมนะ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  อ่ะมาครับผม หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะครับหวยรัฐบาลไทยใบแดงงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมเฮียตี๋คนรักหวยออกมาแล้วคุณมี่จ๋าหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนะครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับคุณพี่ครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปซื้อได้เลยบ้านวันมีโชคนะคุณพี่นะมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องมาซื้อที่เดียวกับเฮียตี๋พรุ่งนี้เฮียตี๋จะได้รับเงินนะพรุ่งนี้เฮียตี๋มีดวงจะได้รับเงินเฮียดูตัวเองก่อนนะครับแต่บอกได้เลยว่าถ้าผมถูกคุณก็ถูกแน่นอนถ้าคุณถูกผมก็ถูกแน่นอนเพราะเราเลขเล่นเดียวกันแน่นอนคุณพี่จ๋าใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยได้เลยจ้ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยได้เลยครับใครแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยได้เลยครับอ่าแคปแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยได้เลยคุณพี่จ๋า ใช่ถูกหวยบ่อยแล้วขายของดีด้วยปูไข่ถ้าจะให้ดีเอาไว้หน้าร้านขายของเก็บไว้ในร้านขายของจะขายดีมากคุณพี่นะอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะแม่ค้าบอกกันมาเยอะมากเลยนะบูชาตะกรุดไปแล้วเนี่ยโอ้โห นะได้เงินได้ทองกันนะนะครับได้เงินได้ทองกันโอ้โหขอให้คุณร่ำรวยขอให้คุณเฮงๆนะครับนะเฮียตี๋คนรักหวยนะครับก็มาฝากแต่เพียงเท่านี้คุณพี่จ๋าสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกท่านยังไงก็ช่างนะครับขอให้คุณมีโชคขอให้คุณร่ำรวยคุณพระศรีรัตนตรัยท่านใดท่านหนึ่งนะครับหรือทุกๆท่านที่อยู่ในที่แห่งนี้ขอจงดลบันดาลให้พี่น้องของเฮียนั้นจงมีโชคจงมีลาภกันทุกคนใครที่ได้ยินเสียงนี้ใครที่ได้ฟังเสียงนี้ใครที่ยินเสียงเฮียตี๋และได้ฟังเสียงเฮียตี๋อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นสบายใจสบายจิตนะครับมีชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนครับกราบสวัสดีพี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้า